สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับทั้งที่อยู่ที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็ทั้งที่อยู่ที่ไทยนะฮะสัปดาห์นี้ครับเขียวขจีครับเขียวจริงๆนะฮะสัปดาห์ที่แล้วนี่ยังแดงเถือกอยู่เลยนะครับ สัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับอาจจะมีทั้งดีและไม่ดีนะครับที่ดีก็คือว่า เราก็ได้กำไรนะครับ เงินก็เข้ากระเป๋านะฮะหุ้นก็เติบโตกันไปนะครับราคาก็พุ่งขึ้นเราก็ได้กำไรกันนะครับแต่ที่ไม่ดีก็คือ ก็ตกขบวนกันนะครับบางตัวก็ต้องพลาดกันไปนะฮะราคาก็เกินอย่างที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ ส่วนผมก็มีตกขบวนบ้างเหมือนกันนะครับบางตัวแต่ก็ยังมีดีที่ว่า เสาร์อาทิตย์ที่แล้วนะครับก็ที่ตกกันหนักๆก็มีใส่ไปค่อนข้าง พอสมควรนะครับก็ยังพอมีได้ช้อนกับเขาบ้างนะฮะสัปดาห์นี้เนี่ยที่มันเขียวขนาดนี้เพราะว่า3เหตุหลักๆเลยครับผมอย่างแรกเลยคือ non farm payroll นะครับตัวเลขในการจ้างงานภาคอุตสาหกรรมนะครับภาคบริการภาคการก่อสร้างได้เพิ่มประมาณหลัก 40% นะครับแล้วก็ในตัวเลขของอัตราการว่างงานนะครับลดลงไปประมาณ 6% นะฮะ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้หุ้นเขียวขจีนะครับแล้วก็ไปต่อได้พร้อมกับอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ quarter 4นะครับที่เขาคาดหวังกันว่าจะไปต่อได้หรือเปล่านะครับกับยุคสถานการณ์ที่โควิด work from home แล้วก็เศรษฐกิจยังไม่ค่อยฟื้นนะฮะ แต่ปรากฏว่าทำได้ตามที่นักวิเคราะห์เขาคาดไว้นะครับบางบริษัทนี่ทำได้เกินเป้าหมายไปเยอะมากเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นที่ผมภูมิใจมากๆเลยก็คือหุ้นที่เป็นหุ้นยาก็คือหุ้น AbbVie นะครับอยู่ในส่วนของ Healthcare นะฮะตัวนี้นะครับ AbbVie นะครับ ขึ้นมากำไรนี่เพิ่มขึ้นเท่าตัวนะครับ 56% โอ้โหสุดยอดมากๆ AbbVie นี่ไว้วันหลังผมจะรีวิวให้ฟังนะครับเป็นในส่วนของหัวข้อหุ้นรายตัวนะครับ AbbVie คือเป็นหุ้นอันดับ1ในพอร์ตนะครับจ่ายทั้งปันผลและเป็นหุ้นเติบโตด้วยนะครับ เติบโตก็ว่าโอเคแล้วนะครับแล้วก็จ่ายดอกเบี้ยที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะตอนนี้นี่อยู่ที่ประมาณ4เกือบ 5% นะครับผมและอย่างที่3เลยนะฮะความคืบหน้าของ Stimulus Check นะครับก็move on นะครับได้ไปต่อแล้วก็สัปดาห์หน้านี่น่าจะได้บทสรุปอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับแต่เขาคาดว่า ยังไงก็ตามนะครับเม็ดเงินเข้ามาถึงประชากรชาวอเมริกาแน่นอนนะฮะแต่เป็นตัวเลขเท่าไหร่นั้นก็ต้องรอกันติดตามกันต่อไปนะครับผมด้วย3เหตุผลนี้นะครับมันจึงทำให้ NASDAQ นี่ ขึ้นไปนี่ครับเป็นสัปดาห์ที่เรียกได้ว่า the biggest week นะครับก็คือเป็นสัปดาห์ที่ดีที่สุดนับตั้งแต่เลือกตั้งนะครับ เมื่อตอน November เลยนะสำหรับตลาด NASDAQ นะครับ ส่วน S&P นะครับแล้วก็ Dow Jones นะครับก็ขึ้นมาสูงมากเลยนะฮะ ก็เรียกได้ว่าพลิกเลยนะครับสัปดาห์ที่แล้วนี่แดงจริงๆนะครับแล้วก็ บางท่านเนี่ยรวมถึงผมด้วยเนี่ยคิดว่า quarter 4นี้มัน หลายๆบริษัทนี่น่าจะ ทำไม่ได้ตามเป้านะครับแล้วก็ในส่วนของอีกอย่างนึงนะครับ สถานการณ์โควิดของที่อเมริกานี่เริ่มดีขึ้นนะครับอัตราการติดนี่น้อยลงแล้วก็อัตราการเสียชีวิตน้อยลงนะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะฮะที่ทำให้หุ้นนี้ไปต่อได้นะครับสำหรับผมเองเนี่ยยังรออยู่นิดนึงครับนึกว่าสัปดาห์นี้จะลงมาอีกนะครับก็เลยยังใส่ไปได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ แต่ยังดีที่เราอยู่ที่ตลาดหุ้นมาสักพักหนึ่งนะครับพวกนี้มันคาดการณ์ไม่แน่ไม่นอนนะครับอะไรที่คิดว่าเฮ้ยราคานี้เรารับได้นะครับและเป็นหุ้นดีจริงๆเนี่ยเป็นหุ้นที่เราคุ้นเคยจริงใส่ไปเลยครับอย่างผลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ใส่ AbbVie นะครับแล้วก็ใส่พวก Healthcare ไปนะครับอย่าง BMY นะครับแล้วก็ Johnson Johnson นะครับสัปดาห์ที่แล้วก็คือเน้น Healthcare ไปนะครับยังถือได้ว่าขึ้นไม่มากนะฮะถ้าเป็นหุ้น Healthcare นี่ถือว่ายังถูกอยู่จำได้ไหมครับใน episode ที่รีวิวหุ้นยาไปนะครับยังถูกประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะJP Morgan ออกมาคาดการไว้หุ้นยานี่ยังสามารถลงได้อยู่นะครับยังไม่ถือว่าแพงก็เนี่ยแหละครับ3เหตุผลหลักๆที่ทำให้หุ้นเนี่ยไปต่อได้นะครับก็ต้องดูว่าสัปดาห์ต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงครับในส่วนของที่เป็น 6 หุ้น Mega Cap นะครับก็จะเป็น Google นะครับที่บวกมาค่อนข้างที่จะเยอะที่สุดคราวนี้เรามาดู Sector by Sector แล้วนะครับ Sector เทคโนโลยีนะครับ Microsoft นะครับบวกนะครับ Adobe Oracle นะครับบวกไปหมดทุกอย่างนะครับ Semiconductor ครับ Nvidia Intel นะครับบวกหมดเลยนะครับยกเว้น Qualcomm นะครับทำผลงานได้น่าผิดหวังอยู่บริษัทเดียวนะครับก็เลยแดงเถือกไปนะครับลบไปถึง 6.68 นะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็น พอสมควรเหมือนกันนะฮะ ก็ Google Facebook นะครับ บวกกันไปนะครับ Amazon นะครับมีข่าวว่าเจฟ เบโซสนะครับจะลงจากตำแหน่ง CEO แล้วนะฮะ ก็จะมีในส่วนของมือขวานะครับขึ้นมาแทนนะฮะก็มือขวาคนนี้เนี่ย เป็นคนที่ทำให้ Cloud นะครับธุรกิจ Cloud ของ Amazon เนี่ยเติบโตอย่างมหาศาลนะครับ ก็คาดการณ์ว่าเจฟ เบโซสเนี่ยจะลงจากตำแหน่งใน quarter ที่ 3 ของปีนี้นะครับส่วนเจฟ เบโซสนะครับที่ลงจากตำแหน่งนะครับก็เนื่องจากว่าต้องการใช้เวลาไปโฟกัสนะครับธุรกิจอื่นนะครับรวมถึงกองทุนของตัวเองด้วยนะฮะ ก็ต้องดูต่อไปนะครับว่า Amazon จะไปทางไหนแต่คาดว่าคนนี้นี่เก่งจริงนะครับขึ้นมาแทนตำแหน่งน่าจะเป็นที่น่าจับตามองนะครับ ส่วน Tesla นะครับสัปดาห์นี้ก็ไปต่อครับบวก 7.40 นะครับสัปดาห์นี้ก็มีข่าว นิดหน่อยนะครับ ถ้าเป็นข่าวส่วนตัวของอีลอน มัสก์เรียกได้ว่าทุกคำพูดทุก Twitter สามารถทำให้หุ้นมันขึ้นได้จริงๆนะไม่ว่าจะ พูดนิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับ GameStop เกี่ยวกับ Bitcoin นะครับเกี่ยวกับหุ้นแต่ละตัวเนี่ยสามารถทำให้หุ้นขึ้นหุ้นลงได้ก็คิดดูว่ามีอิทธิพลขนาดไหนนะครับก็ Tesla มีข่าวว่าจะใช้ในการสื่อกระแสจิตนะครับมีการทดลองในลิงนะครับก็ต่อไปเขาว่าโทรศัพท์ก็ไม่ต้องใช้ปากก็ไม่ต้องพูดนะครับสามารถรับรู้ด้วยโดยการผ่านทางกระแสจิตโอ้โห นะครับเป็นบริษัทเป็น under ของ Elon Musk อีกทีนึงนะครับก็คือ National Link ในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งบ้าน Home Depot ไปต่อนะครับพวกนี้ไปต่อหมดเลยนะครับขวามือนะครับอาหารนะครับ McDonald's Starbucks ไปต่อนะครับ Nike เนี่ยเขาคาดกันว่า ใกล้ถึงจุดที่ทุกคนควรจะต้องกลับมาลงทุนแล้วนะครับเนื่องจากว่าเศรษฐกิจของจีนแล้วก็ของอเมริกานี่กำลังค่อยๆฟื้นนะฮะก็ Nike ใครที่เล็งไว้อยู่นะครับผลิตภัณฑ์กีฬานะครับอันดับหนึ่งก็เตรียมตัวนะครับไปต่อนะครับ Travel นะครับ Booking ก็มีขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น CCL RCL ก็มีขึ้นมาแต่ตัวนี้นี่ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็อยากให้หลีกเลี่ยงนะครับเรียกได้ว่าเป็นอานิสงส์นะครับจากสภาพแวดล้อมที่ผมบอกไปนะครับว่าหลายบริษัทบีดไปอัตราจ้างงานลดลงแต่ว่า ในส่วนของกำไรนี่ยังติดลบอยู่นะครับยังไม่สามารถที่จะขึ้นมาได้นะครับแล้วก็มีเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอีกนะครับแคนาดานะฮะเป็นประเทศที่คนท่องเที่ยวเยอะพอสมควรนะครับเศรษฐกิจก็พอสมควร หลังจากที่เขาแบนนะครับการให้เรือสำราญเนี่ยเข้ามาทางน่านน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็น เพื่อธุรกิจหรือเพื่อการท่องเที่ยวก็แล้วแต่นะครับจากเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วเนี่ยจะสิ้นสุดการแบนน่าจะสักสิ้นเดือนนี้นะฮะปรากฏว่าโดนแบนต่อไปอีก1ปีนะครับเท่ากับว่าคุณตัดไปเลยครับธุรกิจเรือสำราญ นะครับในส่วนของที่จะได้รายได้จากแคนาดาเนี่ยเขาเรียกได้ว่าการคาดการณ์นี้ตัวเลขก็ต้องปรับลดลงไปอีกนะครับเป็นไม่ได้ก็หลีกเลี่ยงไว้ก่อนดีกว่านะครับหุ้นตัวอื่น sector อื่นดีๆยังมีอีกเยอะนะครับค่อยๆดูกันไปนะครับเราให้แบบว่าทำธุรกิจเดินเรือได้ก่อนแล้วค่อยกลับมามองอีกครั้งดูนะครับมันอาจจะพลาดราคาที่คาดหวังไว้นะครับหรือว่า long term เนี่ยอาจจะกลับมาได้นะครับแต่อย่างที่ผมเคยรีวิวว่าผมไม่เอาแล้วครับท่องเที่ยวนะครับ วิกฤตโควิดนี่ทำให้รู้เลยว่าหุ้นท่องเที่ยวนี่ไม่ได้แกร่งจริงๆนะครับคือมันยังมี sector อื่นที่น่าสนใจกว่านะครับที่เราจะทำกำไรที่แบบอุ่นใจกว่าได้นะครับก็ลองไปหา episode ที่ผมรีวิวไว้ดูนะครับในส่วนของหุ้นท่องเที่ยวนะฮะก็ไปต่อครับหุ้นเกี่ยวกับแพ็กเกจนี่ก็ IP นี่ หุ้นเกี่ยวกับพวกแพ็กเกจนะครับพวกทำกล่องส่ง Amazon ทำกล่องส่ง eBay เนี่ยก็ ลดลงครับไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นจะลดลงได้นะครับผู้ถือหุ้นนะครับก็เลยไม่พอใจนะครับก็เลยขายหุ้นไปบางส่วนนะครับก็ทำให้ติดลบตัวแดง Consumer Electric นะครับ Apple นะครับ Apple บวกมา 3.64 นะครับสัปดาห์นี้ข่าวกับ Apple นี่ค่อนข้างที่จะโฟกัสไปในส่วนของ Apple Car นี่ค่อนข้างที่จะเริ่มจริงจังกันขึ้นมามากเรื่อยๆนะครับจำได้ไหมครับเดือนที่แล้วนะฮะมีข่าวว่าจะไปลงทุนกับ Hyundai นะครับของบริษัทรถเกาหลีคือ Apple เนี่ยคิดโปรเจกต์เกี่ยวกับรถไฟฟ้า EV เนี่ยมานานแล้วนะครับแต่ว่ายังขาดบุคลากรที่ชำนาญนะครับแล้วก็ปรับตกไปคือพักโปรเจกต์ไปก่อนเพื่อจะกลับมาในส่วนของ ปลายปีที่ผ่านมานี่ครับเริ่มจริงจังนะครับเริ่มมีข่าวออกสู่นักลงทุนนะครับออกสู่ชาวโลกนะครับว่าจะกลับมาลงทุนอีกแล้วนะครับก็ประกาศไปว่า ลงทุนกับฮุนไดนะครับแล้วก็ยังเปิดรับ partner นะครับต่อไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่ปิดว่าจะเป็นฮุนไดเจ้าเดียวนะครับล่าสุดนะครับ บริษัทของเกาหลีใต้เหมือนกันนะครับบริษัทเกียร์ครับ Apple ว่าจะให้เงินสนับสนุนลงทุนช่วยกันผลิตนะครับรถไฟฟ้าของ Apple นะครับที่จะมาในส่วนของรุ่นเขาเรียกอะไร Vehicle มั้งครับ Vehicle OS นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเห็นว่าจะไปจ้างวิศวกรอาวุโสนะครับที่เคยทำอยู่กับ Porsche นะครับหรือว่า Porsche นะครับก็เรียกว่าคนนี้เนี่ยเป็นกระดูกสันหลังนะครับเป็นมันสมองของบริษัท Porsche เลยนะครับเคยทำให้กับ Audi นะครับไปทำให้กับ Volkswagen นะครับประสบความสำเร็จมาแล้ว ก็จะไปดึงตัวมานะครับค่อนข้างเอาจริงนะครับน่าจะได้เห็นแน่นอนนะครับแข่งกับ Tesla น่าจะมาแน่ๆครับซอฟต์แวร์ใครซอฟต์แวร์มันหุ้น Apple ถ้าเป็นราคาเนี่ยผมว่าไม่แพงนะครับนี่ผมยังทยอยเจียดๆลงไปทุกเดือนนะครับมากน้อยว่ากันไปนะครับส่วนของต่อไปนะครับ sector ต่อไป IBM นะครับก็กลับมาบวกนิดหน่อยนะครับหลังจากเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วนี่ทำให้นักลงทุนผิดหวังไปพอสมควรนะครับเนื่องจากโตช้าไปหน่อยหุ้นซอฟต์แวร์นะครับ Intel ก็บวกนะครับ CRM ก็บวกนะครับ Cisco บวกนะครับคือบวกกันกระจายเลยครับ นะครับหลาย sector บวกนะครับผมไปเร็วๆนะ Disney Netflix บวกนะครับหุ้นเกี่ยวกับโทรศัพท์ก็นิดหน่อยครับใครที่ชอบหุ้นปันผลนะครับคือถ้าคาดหวังกับ Capital Gain เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้นะครับสำหรับ T น่าจะผิดวัตถุประสงค์นะครับแต่ถ้าว่าเป็นในส่วนของเน้นหุ้นปันผลเนี่ยสำหรับใครที่อายุเยอะแล้วนะครับหุ้นนี้ก็น่าจะฝากความหวังไว้กับ T ได้นะครับหุ้น T เนี่ยราคา 28.93 ถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากนะครับนอกจากโทรศัพท์ก็ยังมีส่วนของพวกสตรีมมิ่งนะครับก็น่าจะไปต่อได้นะครับธุรกิจก็ยังไปได้อยู่ถึงแม้ว่ายอดจะตกลงไปหน่อยนะครับแต่ว่าในส่วนของปันผลก็ยังแข็งแกร่งอยู่นะครับก็ยังนำกำไรเนี่ยมาปรับลดหนี้ลงเรื่อยๆนะครับก็ยังทำตามแผนอยู่ Walmart Costco แน่นอนแบเบอร์ครับแกร่งจริงๆพวกนี้นะครับ Coca-Cola Pepsi นะครับบวกแล้วก็ sector นี้ครับ sector ที่น่าจับตามองครับน้ำมันนะเพิ่งรีวิวไปเมื่อ episode ล่าสุดเองครับว่าไม่ควรจะแตะต้องหุ้นน้ำมันนะครับถ้าเป็น long term ครับใครชอบมันดีกว่าครับถ้าใครอยากจะฟังวิเคราะห์หุ้นน้ำมัน2ตัวนี้นะครับหุ้นยักษ์ใหญ่2ตัวนี้ก็ไป episode ล่าสุดได้นะครับที่เพิ่งอัปโหลดไปนะครับ ก็ Exxon Mobil ครับกับ Chevron ขึ้นมา Chevron ขึ้นมาเกือบ5ครับ Exxon Mobil ขึ้นมาเกือบ12นะครับ พอได้รับอานิสงส์จากน้ำมันเบนซ์นะครับผม ก็ราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับน่าจะไปแตะ60เหรียญเดือนที่แล้ว2เดือนที่แล้วยัง40กว่าอยู่เลยนะครับราคาน้ำมันก็ปรับตัวดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ sector oil sector แก๊สก็เลยได้อานิสงส์ไปนะครับ real estate ครับสัปดาห์นี้ก็บวกครับนะครับถึงแม้ไม่มากก็ถือว่า กำไรกันต่อไป หุ้นไฟแนนซ์มาแล้วครับผม หุ้นไฟแนนซ์ตกขบวนเรียบร้อยครับ JP Morgan ผมตกขบวนไปแล้ว โอ้โหชะล่าใจมากไปหน่อยนะครับ JP Morgan Bank of America คือ Visa Mastercard คือบวกหมดเลยครับ แล้วบวกหนักด้วยนะครับ โอ้โห JP Morgan เสียดายจริงๆ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยได้ช้อนมานิดหน่อยก็ยังโอเคนะครับ โอเคครับ Healthcare นี่ถือว่า เป็นอะไรที่น่าผิดหวังครับสำหรับ สัปดาห์นี้นะฮะ ไม่ได้ตามเพื่อนเลยนะครับ จริงๆเนี่ยผลงานมันก็ไม่ได้ว่าน่าเกลียดนะฮะ ก็หลายๆตัวก็ทำได้ตามเป้านะครับ ยกเว้น Merck นะครับ Merck นี่ทำต่ำกว่าเป้านะครับ Lilly ทำได้ตามเป้านะครับ Amgen ตามเป้า AbbVie นี่ตามเป้านะครับ Gillette ตามเป้า BMY ตามเป้า แต่ที่เป็นพระเอกของสัปดาห์นี้ก็น่าจะเป็น Johnson Johnson นะครับ เพราะว่ามีข่าวว่า ได้รับการอนุมัติที่จะให้ใช้วัคซีนได้แบบฉุกเฉินนะครับ องค์การอาหารและยาของอเมริกานะครับ ก็ได้รับอนุมัติเรียบร้อยนะฮะน่าจะเร็วๆนี้นะครับ จะได้ approve นะครับ ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าค่อนข้างที่จะชัวร์แล้วครับว่าจะเป็นตัวที่ 3 นะครับ ต่อจาก Pfizer และ Moderna นะฮะที่จะให้ใช้ ในที่สหรัฐอเมริกานะครับสหรัฐอเมริกาที่เขามีออกมาว่า effective จะอยู่ที่ประมาณ หลัก 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนทั่วโลกนี่จะอยู่ 66%นะฮะ แต่ก็ยังเป็นเหมือนตัวสำรองไปนะครับ เพราะว่าข้อดีเขาก็มีครับ ข้อดีก็คือใช้แค่โดสเดียวนะครับ เข็มเดียวจบนะครับ ต่างจาก Pfizer และ Moderna นะครับ ต้องเป็น 2 โดสนะครับ แล้วก็ห่างกันก็คือ week apart นะครับ ต้องมีแบบเว้นระยะเวลาหน่อย แล้วก็ในส่วนของ Pfizer กับ Moderna เนี่ยต้องเก็บในอุณหภูมิที่จำกัด แต่ส่วนของ Johnson Johnson เนี่ยวัคซีนเขาไม่ต้องนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะขนส่งสะดวกนะครับ แล้วก็น่าจะถึงมือได้ค่อนข้างง่ายนะฮะ ส่วน Pfizer นะครับผมก็ผิดหวังกันไปนะครับ แม้ว่าจะทำได้ตามคาดหวัง แต่ว่าไม่ได้ตามคาดหวังนักลงทุนครับ เพราะว่าเป็นอันดับหนึ่งแท้ๆแต่ทำไมรายได้มันช่างน้อยนิดทีเดียวนะครับ อาจจะเสียไปกับค่าวิจัยหรือค่าขนส่ง ยังไม่ถึงกับขั้น sell off นะครับ แต่ว่า quarter ต่อไปนี่ที่จะประกาศผลนี่ต้องดีกว่านี้นะครับไฟเซอร์ครับที่คนหลายคนว่าทำไมราคาไม่ขึ้นฝรั่งยังสงสัยเลยครับในห้องนักลงทุนฝรั่งยังสงสัยเลยทำไมไฟเซอร์ราคาไม่ขึ้นสักที ก็ถ้าไม่ขึ้นก็คือไม่มีคนซื้อนะครับ คงได้รับความสนใจจากผู้ถือหุ้นที่ต้องการที่จะได้ปันผลด้วยนะครับ ในส่วนของถ้าเน้นที่เป็นนักลงทุนที่เน้นเติบโตจะเป็น growth นี่จะไม่ค่อยสนใจไฟเซอร์นะครับ จะไปตัวอื่นซะมากกว่านะครับ ก็จะไปเล่นแนว Johnson Johnson แนว AbbVie ไปนะครับ แนวอย่างอื่นนะฮะ เหมือนไฟเซอร์นี่เหมือน เกิดมาเพื่อเน้นกับหุ้นปันผลนะครับถ้าเป็นช่วงนี้เพราะว่าหุ้นเขาโตช้ามากๆต้องยอมรับนะครับ แต่ปันผลยังแข็งแกร่งอยู่นะฮะยังมีกระแสเงินสดนะครับยังหลังบ้านบัญชียังโอเคอยู่นะครับ ก็ต้องรอดูต่อไปครับก็นักวิเคราะห์บอกว่าไฟเซอร์จะที่ 40 เหรียญนะครับ จะขึ้นมาแน่นอนก็ต้องดูรอดูว่าจะขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าคู่แข่งนี้ก็ เริ่มมาแล้วนะฮะจะต้องเริ่มมาแชร์ส่วนแบ่งของการตลาดแล้วไฟเซอร์ก็ต้องเร่งเครื่องมานิดนึงนะครับในส่วนของการพัฒนาการขนส่งนะครับแล้วก็ตัวของวัคซีนที่ว่าลบ70กว่านี่ค่อนข้างที่จะละเอียดเกินไปนะครับที่อเมริกานะครับก็คือที่บ้านก็บอกว่ามีข่าวว่าถ้าวัคซีนเนี่ยไปถึงนะครับถ้าแบบอุณหภูมิผิดนิดเดียวคือเขาทิ้งเลยนะฮะทิ้งไปเลยไม่มีแบบว่าอลุ่มอล่วยมาใช้นะครับก็ค่อนข้างที่จะ strict มากนะฮะถ้าแก้ไขในส่วนของ delivery หรือข้อจำกัดได้นี่ก็จะเป็นที่จับตามองอีกครั้งนะครับสำหรับวัคซีนของไฟเซอร์นะฮะโอเคครับต่อไปเลยนะครับก็จะเป็น PNG นะครับก็ยังได้โอเคอยู่หุ้นซินนะครับก็มาครับผมก็หุ้นอุตสาหกรรมนะครับก็บวกนะครับ Boeing ก็บวกนะครับก็นะฮะอานิสงส์จากเศรษฐกิจนะของอเมริกาก็จากการประกาศ earning นะครับแต่ว่าตัวของบริษัทเองไม่ได้โอเคเลยนะครับ FedEx UPS นะครับบวกกันไปนะครับก็ส่วนมากบวกกันไปพลังงานก็บวกครับผมนะครับ Utility หุ้นดีก็บวกนะครับมีก็บวกครับ โอเคครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่S&P ของเรานะครับ ก็ขึ้นมานะฮะ จากสตาร์ทที่ 3,731 จุดนะครับขึ้นมาถึง 3886 นะครับขึ้นมาค่อนข้างพอสมควรนะครับก็เรียกได้ว่าจันทร์ถึงศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ย ยิ้มเลยครับนะครับหุ้นไปแบบไปกระฉูดเลยนะครับวันศุกร์ก็มี drop ลงมานิดหน่อยครับเป็นแรลลี่นิดหน่อยแต่ก็ยังถือว่าเป็นในส่วนของ part ที่บวกอยู่ นะครับ ก็สัปดาห์นี้ก็ตามนี้กันไปครับก็มารอลุ้นสัปดาห์หน้าว่าจะเป็นยังไงครับนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับขอฝากนิดนึงครับไปดูนิดนึงครับ การปั่นหุ้นนะครับ GME GameStop เฮ้ย กลับสู่ความเป็นจริงนะฮะอย่างที่คาดการไว้ไม่มีผิดเลยครับใครเข้าแล้วออกได้ตรงจังหวะรวย ใครเข้าแล้วออกไม่ตรงจังหวะนะครับคาดการผิดโอ้โห ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับเพราะว่ากลต.นะครับของอเมริกาคือ SEC นี่คือเริ่มเข้ามายุ่งแล้วนะครับผมการปั่นหุ้นเริ่มเข้ามาตรวจสอบแล้วนะครับจะทำให้ไปถึง160กว่า200กว่าราคานี้ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากแล้วนะครับแล้วก็นี่ครับอีกตัวครับ AMC นะครับเรียบร้อยเหมือนกันครับเสถียรมากเลยครับลงมาปุ๊บเสถียรเลย นะครับก็นี่แหละครับการปั่นหุ้นการที่ว่ามันไม่ใช่หุ้นที่อิงจากพื้นฐานนะครับมันเป็นหุ้นที่อิงจากกระแสมันก็จะกลับคืนสู่ความเป็นจริงในท้ายที่สุดนะครับนี่คือตัวอย่างที่ดี ของการที่เข้าซื้อหุ้นโดยที่ดูตามกระแสไม่ดูที่ fundamental นะครับหรือที่พื้นฐานของทางธุรกิจนั้นนะครับก็นี่ครับเอามาให้ไปดูเป็นตัวอย่างสำหรับ VI อย่างพวกเรานะครับก็ value investor นะครับลงทุนที่หุ้นที่มีพื้นฐานดีเท่านั้นนะครับอย่าไปลงหุ้นตามกระแสนะครับมิฉะนั้นก็จะเป็นเช่นนี้ได้นะครับมาสรุปสุดท้ายนะครับของต่อไปนี้คือทุกสัปดาห์แรกถ้าไม่ลืมนะครับก็จะสรุปในส่วนของ หุ้นที่มี Market Cap สูงที่สุดของสหรัฐอเมริกานะครับ อันดับ1นะครับยังเป็น Apple ต่อไปครับ Market Cap นี่เป็น trillion นะครับ 1 2 3 4 4 บริษัทของสหรัฐอเมริกา trillion แล้วครับ ก็อิงจากผู้ถือหุ้นด้วยนะครับ มูลค่า Market Cap ก็ใครที่ง่ายๆเลยครับ ใครถือหุ้นเข้าซื้อตั้งแต่ราคายังต่ำๆอยู่แล้วถือหุ้นมาเป็น VI นะครับ Value Investor ตอนนี้ก็คือรวยไปพร้อมกันนะครับ นี่ครับคือทำไมทุกคนถึงลงทุนในหุ้นนะครับ ให้เงินมันทำงานแทนเรานะครับ ให้ Apple ให้ Microsoft ให้ระดับอย่าง Google YouTube เนี่ย ให้ระดับอย่างเว็บไซต์ e-commerce อันดับหนึ่งของโลกทำเงินให้เรานะครับ ในขณะที่เรายังทำงานส่วนตัวของเราอยู่ ในขณะที่เรายังนอนหลับอยู่ ให้เราเกษียณได้อย่างปลอดภัยนะครับ4อันดับ trillion นะครับ แล้ว Tesla ผมว่าไม่ช้าไม่นานนะครับ กับกระแสของ Tesla ตอนนี้ยอดส่งรถที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะเพิ่มระดับ 20 เท่าภายใน 5 ปีนะครับ แคทเธอรีนนะครับบูดเป็นนักวิเคราะห์ผู้จัดการกองทุนที่มีชื่อเสียงณตอนนี้ได้ทำนายไว้นะครับ 20 เท่าภายใน 5 ปี trillion ชัวร์ๆนะครับ คือถ้ามองในส่วนของ fundamental นะครับ ก็ตอนนี้ก็คือยังไม่น่าลงทุน PE ก็คือสูงไม่ต้องดูเลยครับ PE ความคุ้มค่า แต่ถ้าดูแนวโน้มทางการตลาดดู CEO ดูยอดสั่งซื้อดูแนวโน้ม ผมว่า Tesla ตอนนี้ราคาไม่แพงเลยมันยังน่าลงทุนได้นะครับ Tesla มันเป็นธุรกิจอนาคตจริงๆ ตอนแรกยอมรับว่ามีอคติกับ Tesla นิดหน่อยนะครับ แล้วก็คือไม่ใช่จริตที่จะลงทุนในหุ้นที่เติบโตรุนแรงอะไรขนาดนี้นะครับ โอเคไม่เป็นไรครับ เข้าช้าแต่ว่าก็มีส่วนในหุ้นตอนนี้แล้วนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปครับ Tesla แนวโน้มคือดีมากๆนะครับกิกะเซี่ยงไฮ้นะครับ ตอนนี้ไปส่วนของที่เบอร์ลินที่เยอรมันแล้วนะครับยอดสั่งซื้อก็คือจากจีนก็ถึงแม้ว่าจะแข่งจากแบรนด์จีนนะครับ แต่ถ้าพูดถึง branding นี่ Tesla ยังไงก็ number one นะครับ ตอนนี้ก็ต้องดูครับอนาคตอย่าลืมนะครับ Apple กำลังจะมานะครับ ก็ต้องรอดูครับแข่งกันนะฮะค่อยลงไปทีละนิดทีละนิดนะครับ อย่าไปลงตูมตามนะครับ โอเคนะครับ ลงมาต่อไป 1 2 3 4 5 อันดับ 6 นะครับ Facebook นะครับอันดับ 7 นะครับ Alibaba นะครับ อันดับ 8 นะครับ Taiwan and Semiconductor นะครับทุกปีนี้นี่บวกมาดูนะครับ Tesla ปีนี้นี่ขึ้นมา 400%นะครับ แต่ของไต้หวันตัวนี้ขึ้นมา 125% นะครับ อันนี้ผมไม่ได้สนใจเลยครับตัวนี้ ใครมีหุ้นตัวนี้อยู่นะครับ ช่วยอัปเดตข่าวหรือว่าผลงานหรือว่าหลังบ้านให้หน่อยได้ไหมครับ ตัวนี้อาจจะไม่แน่ใจอาจจะสนใจก็ได้นะครับแล้วก็มีปันผลให้ด้วยนะฮะบริษัทของวอร์เรน บัฟเฟตต์ครับ ต่อไปนะครับ Berkshire แล้วก็ตบด้วยวีซ่านะครับ ก็ท่านตรงนี้จะเป็นในส่วนของนี่นะครับสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาดูนะฮะก็เป็นปันผลนะครับ นะ 0.74 นี่คือจ่ายที่จ่ายปันผลนะครับ 00 คือไม่ได้จ่ายนะครับ นี่ครับก็เป็นส่วนของ1ปีนะครับผลงาน1ปีก็ขึ้นมานี่นะฮะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เขาขึ้นมานะครับก็คือง่ายๆถ้าดูจากตารางนี้นะครับใครมีหมดทั้งตารางนี้ก็คือรวยนะครับเงินทำงานให้เป็นอย่างดีเลยนะครับสำหรับของผมเองนะครับมี1มี2มี3มี4มี4นะครับ มี4ตัวครับในนี้นะฮะของผมมี4ตัว แล้วก็ขายไป2ตัวนะครับ ขายไปลงหุ้นยา นะครับโอเคครับสัปดาห์นี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ของสัปดาห์ต่อไปดูว่าจะแดงหรือจะเขียวกันต่อไปนะครับแล้วกลับมาเจอกันนะครับขอรบกวนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้หน่อยนะครับผมขอบพระคุณมากนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมครับสวัสดีครับ